ฮัลโหลสวัสดีครับคนดู อยู่เกม Floor 9 ชั้น 9 เนี่ย ชื่อก็นั่นแหละ เราติดอยู่ในลิฟต์ เราจะต้องลงไปชั้น 1 ตามกฎที่มันเขียนไว้ ออกจากลิฟต์ ถ่ายรูปทุกความผิดปกติ อโมเมไรโอเค Get back in the elevator ลงไปชั้น 10ไว้ลงไปชั้น 0 แล้วออกจากออฟฟิศให้ได้ โอเค นี่คือกฎ เพราะฉะนั้นถ่ายรูปก็กดอะไรถ่ายรูป กดคลิกขวาถ่ายรูป นั่นคือความผิดปกติใช่ไหมวะ เฮ้ย นี่ ก็นี่ก็ได้ น่าจะใช่ ใช่ ความผิดปกติ เราต้องลงไปชั้น 1 เอ้ย ชั้น 0 ให้ได้ เวลา 2 ทุ่มเป๊ะเลย แต่เข็มวิมันจะชี้ที่เลข 6 เข็มวิ 6 คอมพิวเตอร์ เฮ้ย จอฟ้าว่ะ <laughs> คอมพิวเตอร์จอฟ้า โอเค ไม่มีอะไร น่าจะผิดปกติแล้วทุกคน ผมว่าน่าจะมีแค่นี้แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ได้เห็นว่าเขาโฆษณามา ผมก็เลยลองเล่นดู ลองเข้าลิฟต์ อ๋อ เข้าลิฟต์เองด้วย โอ้ เสียงลิฟต์มันดังมาก เปิดมา เฮ้ย ชั้น 8 แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ตอนเราเห็นรูปมันไม่มีคนไม่ใช่เหรอวะ โอเค นี่น่าจะเป็นความผิดปกติหนึ่งละ โอเค น่าจะใช่อ่ะ น่าจะมันตอนเราเห็นรูปมันไม่มีคนใช่เหรอวะ โต๊ะมันก็ไม่มีอะไร คอมก็ปกติ แล้วพี่คนนี้อ่ะ พี่ จอพี่ฟ้า พี่เล่นคอมยังไงอ่ะ อ่ะพี่ โหลพี่ชาย ก็ไม่มีอะไร เราลองเข้าลิฟต์ดูดิ management function การทำงานว่ะ เอาเรื่อง น่าจะไม่มีอะไรแล้ว โอ้โห เสียงลิฟต์มันดังมาก ไม่ค่อยชอบเสียงลิฟต์เลยว่ะ เฮ้ย ชั้น 7 แล้ว เนี่ย ไม่มีคนยิงด้วย ในภาพมันไม่มีคน แล้วความผิดปกติคืออะไร เฮ้ย โอ้โห ในจอมันมีเป็นจอเราอะ แล้วในจอก็มีจอเราอีกจอหนึ่งจอเรา โอ้โห มันไม่สิ้นสุดเลยนี่หว่า เราโดนเลเควียมเปล่าวะเนี่ย งั้นเราขอถ่ายรูปไปแล้วกัน โอเค ไฟล์ละ ที่มันต้องจอฟ้า ลองดู เฮ้ยชั้น6แล้วโอ้โหยอด เขาแต่เฮ้ย นาฬิกาว่ะ เฮ้ยพี่ชายเป็นไงบ้างพี่ชายจอฟ้าเหมือนเดิมนะไม่มีอะไร มันเป็นที่นาฬิกาแล้วแหละ โอเค ดูที่โต๊ะมันก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยมันก็วางปกตินะเนี่ยทุกๆโต๊ะมันจะมีโทรศัพท์ บ้านแล้วก็ตอนเป็นแป้นพิมพ์เมาส์ เคสอยู่ด้านใต้เก้าอี้ก็วางแบบเอียงๆโต๊ะอื่นก็จะมีแบบนี้หมดทุกโต๊ะโอ้พยายามสังเกตไว้ รูปภาพมันก็มีแค่นี้มันก็ไม่มีอะไรละทีนี้ นาฬิกาแม่งเพี้ยนว่ะตู้น้ำก็มีน้ำประมาณนี้ เฮ้ย เราเดินชนตู้น้ำได้ด้วย มันมีเสียงด้วยแต่ไป น่าจะชั้น5แล้วแหละน่าจะไม่มีอะไรนะครับ โอ้ชั้น5แล้ว โอ้เอารอยเปื้อนอะไรวะเนี่ยรอยดำๆว่ะทุกคน มีรอยดำๆด้วย โอเคมันมีรอยดำๆว่ะทุกคน โอเค มาถ่ายรูปอีกรูป ไปละ ไม่มีอะไรผิดปกติ มีแค่รอยดำที่เปื้อน เอ้า กูไม่ได้เข้าลิฟต์ เอ้า what เอ้าบั๊กเอ้ากูตกแมปทุกคน เฮ้ยเกมช่วยกูก่อน เอ้า มึงทำอย่างเงี้ยกูไม่ได้นะเกม เอ้ยติดบั๊ก เล่นใหม่แล้วเนี่ย เวยเอ้ย โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันใหม่ โถเวยเอ้ยอ้าวไม่เชียอะไรเนี่ย เฮ้ย ติดบั๊กเมื่อกี้นี่เริ่มใหม่แล้วกูมาเจออะไรเนี่ยโอ้โหกลับด้านว่ะพี่เขาอยู่กลับด้านว่ะพี่ ทำได้ไงเนี่ยโอ้โหเก้าอี้ โอเค พี่เขาอยู่โอ้โหเฮ้ย แรงโน้มถ่วงอะไรกัน เทคนิคเฮ้ยเอ้าโอ้โห อยู่ด้านบนได้ไงวะ มีอะไรผิดปกติเนี่ย แม่งแปลกว่ามากเลยวะ เฮียกูหลอนอะไรกูเจออะไรบ้างวะเนี่ย ถ้าติดบั๊กเฉยเลยเวียนเลย เริ่มใหม่เลยกู ชึบชั้น8 นาฬิกาปกติ พี่เขาก็ปกติเฮ้ยมือพี่เขาจับเมาส์อ่ะปกติเขาไม่จับเมาส์ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ไม่รู้ถ่ายไปก่อน ไม่น่ามีอะไร เดิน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 เข้าลิฟต์เดี๋ยวเอาเข้าลิฟต์นะแต่เมื่อกี้นี้เดินติดประตูชิบหายตก map เลย ชั้น9เอ้า ทำอะไรผิด กลับมาชั้น9อีกแล้ว โอเค อ๋อโอเคเจอความผิดปกติละหนึ่งอย่างโอเคน่าจะใช้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรา speedrun เลยแล้วกันเกมมันน่าจะง่ายอยู่ไม่น่าจะมีอะไรมาก เข้าไปเลย ชึบ อ้าวชั้น9อีกแล้ว What กูติดวนลูปอะไรเนี่ย นี่นาฬิกา อ๋อมือเขาจับแป้นพิมพ์อยู่แล้วเออจับเมาส์อยู่แล้วโอเคงั้นปกติกูถ่ายผิดแหละโทษที น่าจะมีแค่นาฬิกาแหละ น่ามีอะไรละ กล้องวงจรปิดตามมุมก็ไม่มีนะแบบนี้ ฉะนั้นก็ปกติ เฮ้ย มันเป็นเสียงเนี่ย แล้วทำไมมีประตูด้วยวะทุกคน เราต้องออกชั้นศูนย์ไม่ใช่เหรอ อันนี้ผิดปกติแล้วอันนี้ผิดปกติแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วประตูมีประตูได้ไงวะ ไปแล้วกูไปแล้ว เสียงหลอนมาก โอ้ชั้น7อ้าว พี่กูไปติดกำแพงแก พี่โล้นกูติดกำแพง โอเค น่าจะมีแค่นี้ ไปละ ชึบชั้น6เยี่ยม โอเค รูปผู้ชายมี ก็ มีอะไรละ นาฬิกาปกติ พี่ชายปกติ ไม่มีอะไร เออมันออกเลย ปึ๊บเข้าประตูแฟบเดี๋ยวบั๊กนะเนี่ยบั๊กกูตกแมปเลยนะ ชึบ5โอเค เยี่ยม พี่ชายปกติ จอฟ้า นาฬิกาปกติ ชั้นห้า รูปภาพ มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า หรือว่ามันหลอกเราวะเออไม่เป็นไร ไม่น่ามีอะไรครับทุกคน เปิดมาเป็นชั้นเก้าเนาะเฮียกูเหวอเลยนะเนี่ย ชั้นสี่แหละชั้นสี่ ชึบอ้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมชั้นสี่ หลอดไฟด้านบน รูปภาพเมาส์แป้นพิมพ์ พี่ชายเป็นไง พี่ชายพี่ปกติดีนะ นาฬิกาปกติ ถังน้ำ หลอดไฟห่างสามหลอด เฮ้ย ห่างสาม อ๋อห่างสอง ต้องสร้างห่างสองตรงนี้ห่างสองห่างสาม ไม่มีอะไร ใช่ไม่มีอะไร ชึบ ชั้นสามเยี่ยม ชั้นสามแล้วเฮ้ย มันไม่มีกล้องวงจรปิดไม่ใช่เหรอ เออ โอเคไปออก เฮ้ยเฮ้ย ฟึบ ไปแล้วกูไปแล้ว ชึบเอ้าชั้นเก้า what อะไรเนี่ยเริ่มใหม่โอ้โหเฮ้ยพลาดอะไรไปเนี่ย พี่ชาย จอฟ้าเหมือนเดิม นาฬิกาไม่มีอะไร พลาดอะไรอ่ะทำไมมันมี ทำไมกันน่ะเริ่มใหม่แล้วเนี่ยรู้สาชั้นเข้าชั้นสามแล้วจะไปชั้นสองเว้ยเลย เอาใหม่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  แปด แปด มีอะไรบ้างผิดปกติ พี่ชายคนเดิมหัวโล้นนาฬิกามันดีเหมือนเดิมมันดีที่อะไรเหมือนเดิม นี้ ไม่มีใครในรูปภาพ โต๊ะเหมือนเดิม ใช่โต๊ะเหมือนเดิม รูปออก ติดลูปติดลูป ชั้น7 7รูปภาพปกติ นาฬิกา ปกติพี่ชายปกติ เฮ้ย เหี้ยอะไรนี่ <laughs> เหี้ยมีหนอนด้วย โอเคไปละ ถ่ายรูปดิ6พี่ชายคนเดิมอีกแล้ว รู้พี่ชายกูไปติดอยู่บนนั้นได้ไงวะพี่โล้นกู อย่างนี้กับพี่โล้นกูไม่ได้นะไปละ5มีกล้องโอเค กูแพ้มึงได้ไงวะไอ้กล้อง ไอ้กล้องกูแพ้มึงได้ยังไง กล้องวงจรปิดเนี่ย ก็มีแค่5อย่างไม่เหรอวะหรือมันมีกล้องซ่อนอยู่เหรอ มันก็มีแค่3ที่กล้องนี้มีซ่อนแล้วแหละ ใช่มันไม่มีอะไรละ ถังน้ำก็ไม่มีหนอนละ ใช่ไม่มีอะไรตอนนั้นเราพลาดตรงกล้องนั่นแหละ แล้วมันพลาดตรงไหนวะมันไม่มีอะไรเลยอะ กล้องมุมลิฟต์ไม่มี ลองออกดิจากชั้น5มันจะต้องเป็นชั้น4ว่ะถ้าผิดพลาดก็ชั้น6อ่ะชั้น9เริ่มใหม่ชั้น9ชั้น4เยี่ยม นาฬิกา ตู้น้ำ พี่ชายคนเดิม รูปภาพไม่มีอะไร ไม่น่ามีอะไรผิดปกติ3เยี่ยม นี่ชายสีดำ ชายชุดดำอยู่ในรูป แล้วก็พี่ชายคนเดิมนั่งที่เดิมจอฟ้าเหมือนเดิมนาฬิกาไม่มีอะไร ออก ชั้น3ต้องกลายเป็นชั้น2ประตูอีกแล้ว กูติดอะไรทำไมกูโดดได้วะ มันผิดประตูกูไม่ไป ไปละ ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งแล้ว เยี่ยมนาฬิกา เอาละ บอกได้แล้วใช่ไหม มันไม่มีอะไรผิดปกติแล้วแหละมีแค่นาฬิกาเท่านั้น หายแล้ว เยี่ยมโอ้ชั้นศูนย์แล้วไปละพี่ชายกูออกไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อพี่ไปแล้ว โอ้โหจบแล้ว Thank for you for playing เออขอบคุณ ขอบคุณจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะถามว่าหลอนไหมก็หลอนหลอนนิดๆแหละ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ